เป็นยังไงล่ะบอกให้ลือไปรักษาตั้งแต่แรกลือก็ไม่เชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยว ที่หมอบอกให้ลือออกกำลังกายวันเนี้ยลือทำยังฮะ
อ๋อหมอสั่งเหรอทำเรียบร้อยแล้วลือไม่ต้องห่วง ดูดิหัวเข่าของอ้วนนะ มันดีกว่าเก่าขึ้นเยอะเลยนะเห็นไหม
ท่าบริหารสำหรับโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับเพื่อที่จะช่วยลดอาการเจ็บปวดของข้อและก็ช่วยชะลอความเสื่อมของข้อเรามาดูกันนะครับว่ามีท่าอะไรบ้าง ท่าแรกนะครับทำโดยการนั่งบนเก้าอี้สบายๆค่อยๆเหยียดขาขึ้นจนเหยียดตรงเกร็งในท่านี้ค้างไว้นะครับประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีทำจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยเซตละ สิบถึงสิบห้า ครั้งวันหนึ่งให้ทำสามเซตครับ ท่าที่สองนะครับให้จับโต๊ะหรือเก้าอี้แล้วค่อยๆย่อตัวลงเกร็งค้างไว้ประมาณห้าวินาทีเซตหนึ่งเนี่ยทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งวันหนึ่งให้ทำสามเซตครับ ท่าที่สามนะครับให้ก้าวขาขึ้นมายืนบนม้านั่งเตี้ยๆทำสลับกันข้างละ สิบถึงสิบห้า ครั้งวันหนึ่งให้ทำ หนึ่งถึงสอง รอบครับ
แค่เข่าดีอะไรอะไรก็ดี
แค่เขาดีอะไรอะไรก็ดี
จริงไหมจ๊ะ อืม